พื่อน โอ้โหไม่มา โอเคเพื่อนเรียงตัวสวยอย่างนี้ ขาแถวนี้ขาแถวนี้ ขาแถวห้า แถวห้ามานี่คือแตก อือหือ เอาเพื่อนได้ลุ้นได้ลุ้นแถวห้าฮัลโหลแถวห้า โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับ Big Win Slot กันเหมือนเดิมนะ มาเรามาเล่นในเกมนี้จิวเวลรี่อะไรไม่รู้ Jewelry of อะไรนี่แหละสักอย่างนึงอะ of Ice มั้งจำไม่ได้ มาครับผมวันนี้มีทุนมา 20K ฮะเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเกมนี้แบบ bet 200 ดูแล้วค่อยปรับเป็น max bet ไปนะคุณผู้ชม เหมือนเดิมครับรับชมเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ โอเค big win มาก่อนดอกแรกเพื่อน big win เร็วล่อซื้อชัวร์ เกมนี้มันต้องใช้ scatter 3ตัวเลยนะซึ่งแม่งโคตรยากผมพูดเลย แตกนอกยังง่ายกว่าเยอะเลย เฮ้ยมันแตกนอกดีว่ะ bet 400เลยไหม400ไป ยัง อุ๊ยเรียบร้อยเพื่อน ดอกนี้รู้เรื่องครับผมเป็นตัวแพงด้วย แพงสุดหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูรายการจ่ายว่ามันจะแพงสุดหรือเปล่านะตัวเนี้ย มาวะ 12K วะเกือบ 13K ขอดูรายการจ่ายแป๊บนึงนะไม่ใช่รายการจ่ายดิ ตารางอ๋อ เชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ล้มเหลวเยี่ยมไปเลย เอาไปกันต่อ ได้กำไรมา 12K เลิกได้เลยนะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้เข้า free game เรียบร้อยครับผมมา ขอดีๆของงามเพื่อน โอ้โหเป็นกระดิ่ง ตัวรูปภาพผมไม่มั่นใจนะว่าแบบมันจะได้หรือเปล่านะถ้าเป็นตัวหนังสืออะโอกาสที่มันจะแตกค่อนข้างสูงนะคุณผู้ชม แต่ก็เหมือนเดิมอะ ตัวหนังสือแม่งข้างนอกมาโคตรเยอะเลยข้างในแม่งแทบจะไม่มีเลย ดูกันไป ก็เผื่อมาตัวเดียวด้วยเนี่ยโอเคมา2ตัวละ ขัดแถวเนี้ยแถว4แถว5เนี่ยถ้าเรียงกันก็คือจบเลย โอ้ยาก โอเคได้ free spin เพิ่มฮะ แต่ก็ยังไม่พอนะ มันได้แค่รอบเดียวอะ ยัง โอ้โห เฮ้ย มันก็ดีอะ 10K แต่ bet 400มันควรได้เยอะกว่านี้ เพราะถ้ามันจะไหลจริงๆอะไหลนอกแม่งไหลดีมากเลยนะ นี่ไงเพื่อน เป็นไงอะไหลนอกท่อ เฮ้ยไหลนอกแม่งดูดีว่ะดูดีกว่าใน free game เยอะเลย ดูดิ แม่งเรียงตัวกันดีมากเลย ขอเล่น free game อีกรอบนึง อันนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคุณผู้ชม กดไม่กี่ทีก็หมดแล้วเนี่ย โอ้ยไหลนอกโคตรดี แต่แม่ง max bet ได้แค่400อ่ะทำไมวะ ขอ free game หน่อยเพื่อน ถ้าเหลือ 50K ผมเลิกนะ ซึ่งน่าจะเหลือแค่ 50K จริงๆด้วย มันจะล่อซื้อเราแล้วนะ เมื่อกี้ แม่งดูดคืน โอ้โห อะไรเนี่ย พอกูปรับ bet เข้า free game ร้อนว่ะ โอ้ ก็เห็นความเกลือของเกมแล้วล่ะ แม่งเป็นน้ำเต้าอย่าฝันเลยว่าจะได้อะ อ่ะ มาแถว4ในเราหมุนเพิ่ม แล้วไงต่อ โอ้แต่แม่ง bet 20อ่ะคุณผู้ชม กดหยุดไปเลยแล้วกันนะ โอ้โห แล้วเรียงตัวกันเหมือนจะสวยด้วย โอ้โห เรียงตัวกันสวยด้วย แต่กู bet 20 ตาย เนี่ยถ้ามาแถวเนี้ยผมกดเลยนะเนี่ย โอ้โห แล้วได้รอบหมุนรัวๆเลยอะ ถามว่าแตกไหม bet 20ไม่ได้ไม่แตกนะคุณผู้ชมมันควรได้เยอะกว่านี้ โอ้โห ตอนแรกว่าจะเลิกแล้ว ไปต่อก็ได้เพื่อน max bet เลยไปต่อครับ แม่งล่อซื้อผมได้ด้วยวะ เออมาดิก็มาดิ ให้มันรู้ไปเลยเวน มาเพื่อนขอดีๆขอแบบเมื่อกี้ โอ้ มันจะได้ไหมอะตัวเคี้ยนี่โคตรแพงแล้วลงโคตรยากเลย โอ้โห มาละหนึ่งอะ ตัวที่สองว่าไงเพื่อนโอ้โหไม่มา โอเคเพื่อนเรียงตัวสวยอย่างนี้ ขาแถวนี้ขาแถวนี้ ขาแถวห้า แถวห้ามานี่คือแตก อือหือ เอาเพื่อนได้ลุ้นได้ลุ้นแถวห้าฮัลโหลแถวห้า อ๋อยังไม่มาแต่ได้เราหมุนเพิ่มนะได้เราหมุนเพิ่ม มาทีเถอะแถวห้าเร็วๆเขารออยู่ เออ จบ ต้องแบบนี้ ทีนี้แถวไหนก็ได้อยากจะลงเลย ขอแค่แถวหนึ่งเป็นตัวแพงนั่นแหละเพื่อน โอ้โห ยังไงก็แตกแล้วเหลือรอบหมุนอีก2รอบด้วย ถ้าตัวแพงลงนะลงแถวหนึ่งกับแถวสุดท้ายนะคุณผู้ชม บันเทิง ไม่รู้จะพูดอะไรวะ ขอแถวหนึ่งตัวแพงตัวแพงแถวหนึ่งแค่นั้นเอง แพงๆหน่อยเพื่อน เอออย่างนั้นแหละ เรียบร้อยผมพูดเลยเรียบร้อยดอกนี้ ปล่อยให้ภาพมันเล่าไปเลยฮะ อ๋อ งดงามหยดย้อย ฮ่า เอาจนได้ จบด้วยตัวเลขสวยๆฮะ 63K โอ้โหตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้นะคุณผู้ชมแต่แม่งได้มา โคตรดีเลย ฟิลวันนี้โอเคฮะถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการลงคลิปนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ